สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 23 สิงหาคมปี 2025 เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่าคืนนี้มีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ โดยเราเริ่มกันที่โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 2 เวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีแมนเชสเตอร์ซิตี้จะพบท็อตแนมฮอตสเปอร์ เวลา 21 นาฬิกาบอร์นมัธจะพบกับวูล์ฟแฮมป์ตัน เบิร์นลีย์จะพบซันเดอร์แลนด์ เบรนท์ฟอร์ดจะพบกับแอสตันวิลล่า และเวลา 23 นาฬิกา 30 นาทีอาร์เซนอลจะพบกับลีดยูไนเต็ด ทั้ง 5 คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางโมโนแม็ก โปรแกรมฟุตบอลลาลิกาสเปนในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 2 เวลา 22 นาฬิกาเรอัลมายอร์กาจะพบเซลตาบิโก เวลาเที่ยงคืนครึ่งแอตเลติโกมาดริดจะพบเอลเช่ และเวลาตี 2 ครึ่งเลบันเต้จะพบกับบาร์เซโลนา ทั้ง 3 คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต 1 โปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 1 เวลา 20 นาฬิกา 30 นาทีไบเออร์เลเวอร์คูเซนจะพบกับฮอฟเฟนไฮม์ยูนิโอนเบอร์ลินจะพบสตุตการ์ดไฟบวกจะพบกับเอาบวกไฮเดนไฮม์จะพบกับโวกบวก ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตจะพบกับแวร์เดอร์เบรเมน และเวลา 23 นาฬิกา 30 นาทีซังเปาลีจะพบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทั้งหมดนี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต โปรแกรมฟุตบอลกาโช่เซเรียอาอิตาลีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 1 เวลา 23 นาฬิกา 30 นาทีเจนัวจะพบกับเลเช่ซัสซูโอโลจะพบกับนาโปลี เวลาตี 1:45 โรม่าจะพบกับโบโลญญาและเอซีมิลานจะพบกับเครโมเนเซ่ โปรแกรมฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 2 เวลา 22 นาฬิกาโอลิมปิกมาร์เซยจะพบปารีสเอฟซีเวลาเที่ยงคืนนิสจะพบกับโอแซและเวลาตี 2 5 นาทีโอลิมปิกลียงจะพบกับเมตซ์สองคู่แรกก็จะมีถ่ายทอดสดทางโมโนแม็กด้วยนะครับ โปรแกรมฟุตบอลเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 3 เวลา 21 นาฬิกา 30 นาทีโกเฮดอีเกิลจะพบสปาร์ตักรอตเตอร์ดัม เวลา 23 นาฬิกา 45 PSV ไอนด์โฮเฟนจะพบโกนิงเกนและเวลาตี 2 เทลสตาร์จะพบกับโวเลนดัม โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 3 เวลา 22 นาฬิกาโมไรเลนเซ่จะพบกับวิตเตเลียกิมาไลเวลาเที่ยงคืนนาเซอนาลจะพบสปอร์ติ้งลิสบอน เวลาตี 2 ครึ่งเบนฟิก้าจะพบทอนเดล่าและอาโลกาจะพบกับลีโออาร์ม โปรแกรมฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 3 เวลา 21 นาฬิกาเซลติกจะพบกับลิวิสตัน ฮาร์ตจะพบกับมาเทเวล และคิวมานอกจะพบดันดีเอฟซีโปรแกรมฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 3 เวลาตี 1 ครึ่งกาเซียอัมเตสจะพบเกนเคลบิลิจีและเฟเนเบเช่จะพบโคคาเอลิสปอร์ โปรแกรมฟุตบอลเบลเยียมโปรลีกในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 5 เวลา 23 นาฬิกา 15 นาทีสตองดาร์ลีเอสจะพบเซอร์เคิลบลุกและเวลาตี 1:45 ซูเต้วาเลเกมจะพบแซงทรีเดน โปรแกรมฟุตบอลไทยลีก 1 ในวันนี้ก็เป็นนัดที่ 2 เวลา 18 นาฬิกาเชียงรายยูไนเต็ดจะพบพีทีประจวบ FC เวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีอยุธยายูไนเต็ดจะพบเมืองทองยูไนเต็ด เวลา 19 นาฬิกาชลบุรี FC จะพบราชบุรี FC และเวลา 19 นาฬิกา 30 นาที BG ปทุมยูไนเต็ดจะพบกับลำพูนวอริเออร์ ทั้ง 4 คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางโมโนแม็ก โปรแกรมฟุตบอลไทยลีก 2 ในวันนี้ก็เป็นนัดที่ 2 เวลา 18 นาฬิกามหาสารคาม FC จะพบเชียงใหม่ยูไนเต็ด เวลา 19 นาฬิกาชัยนาทฮอร์นบิลจะพบขอนแก่นยูไนเต็ด และเวลา 19 นาฬิกา 30 นาทีแพร่ยูไนเต็ดจะพบกับตราด FC ทั้ง 3 คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางโมโนแม็ก โปรแกรมฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นในวันนี้ก็เป็นนัดที่ 27 เวลา 16 นาฬิกาอวิสปาฟุกุโอกะจะพบชิมิซุเอสพัน เวลา 17 นาฬิกานาโกย่าแกรมปัสจะพบคาวาซากิฟรอนตาเล่ โตเกียวเวอร์ดี้จะพบซันเฟรชเช่ฮิโรชิมา อัลบิเร็กซ์นิงาตะจะพบคาชิมะแอนต์เลอร์ กัมบะโอซาก้าจะพบกับโยโกฮาม่า FC ฟาชิโนโคยาม่าจะพบโชนันเบลมาเล่ เซเรโซโอซาก้าจะพบวิสเซลโกเบ และเวลา 17 นาฬิกา 30 นาทีโยโกฮาม่าเอฟมารินอสจะพบมาชิดะเซเวีย โปรแกรมฟุตบอลเคลีกเกาหลีใต้ในวันนี้ก็เป็นนัดที่ 27 เวลา 17 นาฬิกาคิมชองซังมูจะพบสุวรรณ FC แทกู FC จะพบเชจูยูไนเต็ด และเวลา 17 นาฬิกา 30 นาทีกวางจู FC จะพบกังวอน FC โปรแกรมฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 3 เวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีฮัลล์ซิตี้จะพบแบล็คเบิร์นโรเวอร์ สวอนซีจะพบวัตฟอร์ด ชาร์ลตันจะพบเลสเตอร์ซิตี้ เวลา 21 นาฬิกาเพรสตันจะพบอิปสวิชทาวน์ เร็กแฮมจะพบกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ เซาท์แฮมป์ตันจะพบสโต๊กซิตี้ นอริชจะพบมิดเดิลสโบร เวสต์บรอมวิชอัลเบียนจะพบพอร์ตสมัธ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะพบมิลวอลล์ โคเวนทรีจะพบควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ และเบอร์มิงแฮมจะพบกับออกซ์ฟอร์ดยูไนเต็ด โปรแกรมฟุตบอลลีกา 2 ของสเปนในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 2 เวลา 22 นาฬิกามิรันเดสจะพบอูเอสกา เวลาเที่ยงคืนเซลตา FC จะพบสปอร์ติ้งคีคอน และเวลาตี 2 ครึ่งซาราโกซาจะพบกับอันดอร่า โปรแกรมฟุตบอลเซเรียบีอิตาลีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 1 เวลาเที่ยงคืนเอมโปลีจะพบปาโดวา เอนเตล่าจะพบยูเวสตาเบีย เวลาตี 2 ปาเลโมจะพบเรจิน่า และมอนซาจะพบกับมันตัว และโปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกา 2 ของเยอรมนีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 3 เวลา 18 นาฬิกาพาเดอร์บอร์นจะพบฟอร์ทูน่าดุสเซลดอร์ฟ ฮันโนเวอร์จะพบมาเดบวก คันเซลูจะพบไอน์ทรัคเบราน์ชไวค์ และเวลาตี 1 ครึ่งชาลเก้ 04 จะพบกับโบคุมนะครับ และนี่คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ